สวัสดีค่ะทุกคน พรุ่งนี้หนูตีจะไม่ได้ลงคลิปนะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของหนูตีจริงๆนะ แต่ว่าลองดูเพราะว่าหนูตีคิดแผนว่าหนูตีจะไอ้นี่นะคะ รับลูกศิษย์นะคะ ซึ่งอยู่บนสามแค่ 2 วัน ขึ้นซิลเวอร์ 1 งงป่ะทุกคน <laughs> คือเปลี่ยนเลเวลเร็วมาก ซึ่งตอนแรกที่อยู่บนสามอยู่ครึ่งนึง เล่นไปปุ๊บ ฆ่าแค่สองคน ขึ้นบนหนึ่ง ขึ้นซิลเวอร์ 1 เลย งงปะ รับลูกศิษย์หนึ่ง นี่หลายคนนะ เฉพาะผู้ที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้ไม่ได้ลงนะ เพราะว่างานแสดงนะ ไปร่วมกันนะคะ งานแสดงที่โรงแรมพึงรำลึก เวลานัดนะคะ 8 โมง 45 เป็นต้นนะคะ เฉพาะคนอิสลามนะคะ พุทธ คริสต์ พราหมณ์ ฮินดู ห้ามเข้าเด็ดขาดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อัสสลาม จำไม่ได้อะ ตอนบายบายอะ บ๊ายบาย ภาษาอาหรับจำไม่ได้ บ๊ายบาย อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์